สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมก็จะมาสอนดาวน์โหลด Minecraft ในปกคลิปเลยนะครับท่านผู้ชมแรกเข้าไปใน Google มาเข้าไปเลย เข้าไปใน Google ต่อไปพิมพ์คำว่า ดาวน์โหลด Minecraft นะครับผม เนี่ย เป็นไงวะ แกะ นี่ครับนี่ดาวน์โหลดเกมนะครับ กดเข้าไป กดเข้าไปดิ ต่อไป ทุกคนก็ต้องกดอันแรกเลยนะ กดอันแรกครับกดเข้าไป <coughs> นี่ครับต่อไปทุกคนก็ กดลงไปตรงนี้ กดลงไปเลย อันนี้คลิปโคตรง่ายเลยนะ เนี่ยถ้ามันไม่ได้ก็กดไปอีกนะครับท่านผู้ชม ต่อไปแล้วก็กดดาวน์โหลด นะถ้าเราอยากตั้งชื่อเราก็ตั้งนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า ชื่อผมชื่อว่าไททัน ผมก็จะตั้งชื่อผม อันนี้มันคือเกมของผม โอ้ยสระอาเฉย ไต ตัน นี่ครับ ถ้าใครขี้เกียจตั้งชื่อก็ไม่ต้องตั้งนะครับ ผมตั้งเสร็จแล้วกดดาวน์โหลด แล้วก็มันดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับไป เนี่ยครับ ถ้าใครไม่อยากเข้าเล่นก็ออกแล้วมันก็จะมีเลยนะครับเนี่ย มันมีเลยนะครับเนี่ย บ๊ายบายนะครับไปเจอกันในคลิปหน้าผมจะสอนอะไรดีนะ จะสอน ทุกคนคอมเมนต์มานะครับว่าอยากให้ผมสอนดาวน์โหลดอะไรนะครับบ๊ายบาย